เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Honda ครับ Honda City 1.5 Exi เครื่องเกียร์ดีสีสวยเดิมๆบางๆเลยรถบ้านสภาพดีครับ เครื่องดีมากเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลช่วงล่างสมบูรณ์ภาษี 68 มีประกันชั้น 3 มาด้วยครับประกันหมดธันวา68 เลยเต็มปีครับขับขี่แบบสบายใจหายห่วงพร้อมประกันชั้น 3หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมใช้ครับ แอร์เย็นฉ่ำสู้แดดได้สบายสีสันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างมีซีดมีจางบ้างครับตามกาลเวลาครับเดิมๆบางๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย รถบ้านสภาพดีครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สครับ ช่วงล่างดีไม่หลวมไม่ดัง เสียงเครื่อง สวยๆครับเครื่อง VTEC ขับดีวิ่งดีแน่นอน ปลายท่อแต่งครับเสียงดังทุ้มๆหน้าเดิมหลังเดิมครับมีก็คือเพลงต้องไปร้องเองนะครับเพลงไม่มีฟังนะครับ นอกนั้นสภาพดี กุญแจรีโมทประตูเซ็นทรัลล็อกยางอะไหล่ก็มีให้ครบนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดดูรถอยู่สมุทรสาครสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคา 32,500 บาทครับรถบ้านนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ